เรารอดูครับ ครับ สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนายเดียสร้างทดลองไปเรื่อยนะครับ ครับก็ หลายคนน่าจะสงสัยเนาะว่าเอามาสูบน้ำมันจะกินน้ำมันไหมนะครับ แน่นอนรถมันก็ต้องกินอยู่แล้วเนาะ <laughs> แต่ว่ามันกินมากหรือกินน้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองดูนะครับ ในคลิปนี้เนาะ เดี๋ยวจะมาลองว่า เปรียบเทียบกับ อาร์ ที ร้อยตัวเดิมผมเนาะแต่ว่ามันก็ วันนี้ผมเอามาสูบท่อพญานาคนะครับ แต่ว่าท่อพญานาคตัวนี้มันลูกปืนแตกมันฝืดนะครับ แล้วก็มันออกช้าเนาะเพราะว่ามัน มีปัญหาหลายที่นะครับ มันนานแล้วนะครับ ก็สูบบ่อนะครับ สูบบ่อ จับปลาบ่อน้ำไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าบ่อนี้ผมเคยมาสูบ ก็ใช้เวลาอยู่ประมาณสองชั่วโมงนะครับ ถึงน้ำถึงจะหมด แล้วก็น้ำมัน น้ำมันประมาณสามลิตร นะครับ ประมาณสามลิตรครับ อาร์ ที ร้อยนะ ตั้งแต่ อาร์ ที ร้อย เดี๋ยวมาดูตัวนี้ว่า แทบว่าหนักเครื่องเลยเนาะ ว่าเครื่องแทบบ่ได้ออกแห้ง ตะกี้เราอาร์ ทีร้อยเฮาตะกี้ควรดำว่ะ <laughs> เรารอดูครับ
มาดูนี่ นี่มาดูปลาเนื้ออ่อนนี่ดู ปลาเนื้ออ่อนปลาเนื้ออ่อน
อ่านี่ตัวนี้ก็มาสูบรดต้นไม้นะครับ ก็รู้สึกว่า จะพูดยังไงล่ะ มัน มัน ถ้า ถ้าผมพูดว่ามันประหยัดกว่า อาร์ ที ร้อยนี่ ก็เดี๋ยวเขา เขาก็จะหาว่าผม อวยของตัวเองอีกแล้วเนาะ มัน มันพูดยากนะครับ ก็เอาเป็นว่ามันขึ้นอยู่กับการใช้งานดีกว่านะครับ แต่ว่าสำหรับผมนี่ ผมขอย้ำนะสำหรับผมคนเดียวนะครับ ผมว่ามันประหยัดกว่าเครื่องเก่าผมเนาะ ประหยัดกว่าเยอะเลยเพราะว่าเครื่องมันแรงแล้วเราก็เร่งเบา นะครับ เร่งเบาๆมันก็ทำงานได้แล้ว นะครับ แล้วมันก็ทำให้ประหยัดน้ำมัน น้ำมันลิตรนึงนะครับ คือเติมไว้ร้อยหนึ่งเนี่ยครับ ใช้จนลืมนะครับ วิ่งเข้าวิ่งออกวิ่งไปนู่นไปนี่นะครับ สูบน้ำมั่ง ใช้จนลืมนะครับ ก็ต่างจาก อาร์ ที ร้อยอยู่นะครับ อาร์ ที ร้อยหน้ามันน่าจะเครื่องน่าจะไม่เหมาะกับตัวรถเนาะ น่าจะไม่เหมาะกับตัวรถนะครับ เราก็ดูว่าเราใช้งานแบบไหนนะครับ นะผมว่าขึ้นอยู่กับการใช้งานด้วยนะครับ เพราะว่าบางคน ก็ เอามาสูบท่อใหญ่ๆ แต่ว่าเครื่องเล็กแบบนี้มันก็กินน้ำมันนะครับ ถ้าอย่างผมนี่ก็เน้น เน้นแบบว่า เดินเบา อ่ะนี่ครับก็สูบน้ำ ไอ้รดต้นไม้นะครับ นี่ปลูกทุเรียนไว้หน่อยนึง นะครับ ก็พอได้ มาเดินดูเล่นนะครับ ปลูกไปงั้นล่ะนะครับ ก็หลายคนก็บอกว่ามันจะตายนะครับ ผมก็ปลูกไป ตายก็ช่างมันเนาะ <laughs> อ่านี่ครับก็ตักรถเอานะครับ ตักรถเอาสูบ ทิ้งไว้นะครับ วันไหนว่างก็มาสูบนะครับ ก็เลยมาทำคลิปบอก นะครับว่า อ่ากระทะผมเห็นไหม ฉีกนะครับ <laughs> ไอ้ มันไม่รู้ว่ามันเป็นไรเนาะมันชอบฉีกนะครับ ก็เห็นเขาว่าเป็นทุกคันนั่นแหละนะครับ ถ้าเอามาใช้ไถนาเนาะ แต่ว่าถ้าไม่ได้ไถนาก็ไม่เป็นไรนะครับ ถ้ามาไถนานี่ก็ มันจะฉีกทุกคันเลยนะครับ อ่ะนี่ครับคลิปนี้ผมก็มาทำคลิปบอกว่าเครื่อง ZT หนึ่งห้าห้า เอามาสูบน้ำแบบนี้กินน้ำมันไหม ตัวนี้เป็นมูเล่เล็กเล็กเกินเนาะเครื่องเครื่องมันมูเล่เครื่องอยากเล็กไปหน่อยนะครับ ถ้าจะให้ประหยัดกว่านี้ก็เอามูเล่เครื่องสักแปดนิ้วเนาะ มูเล่เครื่องแปดนิ้วมูเล่ปั๊มเดิมนะครับ แล้วก็เดินเบาๆนะครับ สูบเดินเบาๆ ก็จะประหยัดนะครับ อ่านี่ครับก็สูบรดต้นไม้ ประมาณนี้นะครับ เดินเบาๆเดินเครื่องเบาๆเนาะ นะครับน้ำก็ออกไม่แรงเท่าไหร่เพราะว่ามูเล่เล็กไปหน่อยเนาะ ก็ใกล้เคียงเอาเป็นว่าผมว่าใกล้เคียงกันนะกับเครื่อง อาร์ ที ร้อยของผมตัวเดิม ก็ใกล้เคียงกันแต่ว่า ตัวนี้จะได้ความแรง มากกว่า ถ้าเร่งแรงก็กินแรงเนาะ ผมอาศัยว่าเครื่องใหญ่ๆนี่ผมจะเดินเบาๆให้มันประหยัดนะครับ แต่ว่าการทำงานนี่เท่าเดิมอะไรประมาณนี้เนาะ อ่า อ่ะโอเคครับ ก็ขอบคุณขอบคุณมากครับที่เข้ามาดูจนจบคลิป นะครับก็ อย่าดราม่ากันนะครับว่าเครื่องใหญ่ จะประหยัดเท่าเครื่องเล็กได้ไงนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ปรากฏว่ามันประหยัดเท่ากันเลยกับเครื่อง อาร์ ที ร้อยผมเนาะผมไม่รู้ว่าจะว่าจะว่ายังไงเนาะจะให้ผมพูดยังไง มันดันประหยัดเท่ากันเฉยเลย อ่ะเดี๋ยวลาไปก่อนครับคลิปนี้เจอกันใหม่